พูดคุยเรื่องอสังหาริมทรัพย์กันนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันในเรื่องของนะครับการค้างชำระค่าไฟค่าส่วนกลางค่าน้ำนะครับ จะต้องทำยังไงนะครับ การค้างนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าไฟค่าส่วนกลางค่าน้ำครับมันจะเป็นปัญหาในเรื่องของอะไรเอ่ยนะครับ มันเป็นปัญหาเพราะว่านะครับเราเป็นเจ้าของห้องเนาะเราก็ยังมีหน้าที่ในการที่จะต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะครับ บางตึกเนี่ยอาจจะเป็นของรัฐบาลนะถ้าเกิดว่าเราไม่จ่ายหรือคนเช่าไม่จ่ายเนี่ยเขาจะมีการตัดน้ำตัดไฟหรือการยกหม้อแปลงไปนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องค่าส่วนกลาง ในกรณีที่ค่าเช่าเราไม่ได้รวมในเรื่องของค่าส่วนกลางนะครับ วันนี้ผมก็เลยรวมเป็น 3 วิธีแก้ไขปัญหาเรื่องนี้มาให้กับเจ้าของที่ปล่อยเช่าอยู่นะครับ ข้อที่1นะเราก็หนีไปไหนนะในเรื่องของการทำสัญญาไม่ได้นะครับ เราจะต้องระบุในสัญญาเลยนะครับ ว่าเราจะต้องโอนภาระค่าใช้จ่ายนะไม่ว่าจะเป็นค่าส่วนกลางค่าน้ำค่าไฟนะครับ ไปให้นะครับผู้เช่าอย่างชัดเจนในสัญญาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เขาค้างอยู่ในระหว่างที่เขายังอยู่นะหรือว่าในกรณีที่เขาหนีหายตายจากไปเราก็ต้องไปทวงมานะครับ แล้วก็3นะครับเราก็ต้องให้เขาจ่ายในกรณีที่เขาหมดสัญญาแล้วนะครับ หรือไม่ก็ให้เขานะครับหักจากค่าประกันนั่นเองนะครับ แล้วก็นะครับข้อ3เนี่ยในบางทีนะเวลาที่มันมีบิลพวกบิลค่าไฟบิลค่าน้ำนะครับบิลค่าส่วนกลางเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่รู้เนาะเพราะบางที่เนี่ยอาจจะเป็นบริษัทนะครับเขาบริหารงานเช่าอยู่นะครับเขาไม่ได้แจ้งเราเราก็จะไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยนะครับ ดังนั้นวิธีที่ 3 ก็คือเรานะครับจะต้องมีการถามนิติบุคคลนะครับ หรือถามคนที่เป็นผู้เกี่ยวข้องในเรื่องของการเก็บค่าใช้จ่ายพวกเนี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็นนายหน้าหรือว่าบริษัทเนี่ยเป็นระยะระยะอยู่เสมอนะเพื่อเป็นการป้องกันในการที่เขานะครับไม่จ่ายนะครับ เดี๋ยวก็อาจจะโดนยกหม้อแปลงตัดมิเตอร์ไฟตัดมิเตอร์น้ำกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็นะครับรวมมาให้ 3 ข้อนะสำหรับวิธีแก้ไขเรื่องพวกนี้นะครับ